เพลียจิตแลสายเอ็นแทบขาด กายใจยอมพลีชาติจิตมั่น ทำดีมิให้คลาด แน่แท้จำนง แม้ทุกข์ยากมิหวั่น ไหวสู้หยัดยืน เมล็ดพันธุ์แห่งความดี เมล็ดพันธุ์แห่งความดีบ่มเพาะ ดลจิตเอื้อไว้เกาะยึดมั่น มีสติจึงเหมาะป้องไว้ ก่อเกิดประโยชน์พันแน่แท้จริงเอย นี่นะครับคือ คำโครงที่ผมแต่ง นะครับในป่านะครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จเป็นรูปเล่มก็จะบอกนะครับจะเกี่ยวกับโครงการนะครับ อุ่นรักห่มดอยปีสามนะครับ นะครับผม อ่า เอาน่าจะรวบรวมไป อ่าที่โรงเรียนสาขานะครับมอทิทะ แล้วก็โรงเรียนสาขา แม่ภูนะครับ วัคคิโก นะครับก็พยายามตอนนี้กำลังทำเป็นรูปเล่มนะครับ นี่นะครับร่องรอย ที่เขียนในป่านะครับ ร่องรอยเนาะร่องรอยที่เขียนในป่า ก็จะ นี่ครับก็มีอะไรหลายคำคม อ่าอันนี้เป็นคำคมที่แต่งเอง นะครับ นะครับก็ตามนี้นะครับ ปรุงจิตแลพินิจปรุงปรุงใจเนี่ยเอื้อ เอื้อประยุกต์ สู่ใน ชอบนิ่ง พบสงบทางใสปัญญาเกิดแน่ ปรุงจิต ปรุงบ่ผิดจิตวิ่งเข้าสู่ศูนย์กลาง สว่างดวงกมลวาวแรงบริสุทธิ์ ดังแสงนวลผ่อง พิงระยิบทิพแสงแขเข้าดวงใน งามงด ยนจิตส่องสติตั้งจิตเกษมอ่านะครับ ก็จะมีหลายบทเนาะนี่ก็คร่าวๆนะครับอืมขอบคุณครับเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วก็จะ ประชาสัมพันธ์นะครับ ครับ คือแต่งโดยผมนะครับบ่าวกิ่งนะครับ ขอบคุณครับ